อยากผ่านเรียวแต่ยอดผู้ติดตามยังไม่ถึง ห้าพัน ทำได้ไหม วันนี้มีคำตอบค่ะ การที่เราจะผ่านเรียวนะคะ คือไม่จำเป็นต้องผู้ติดตามครบ ห้าพัน คนค่ะ แค่เราทำอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นเอง ลงไปเลยค่ะ คลิปที่มีสาระลงไปเลยวันละ สามถึงห้า คลิป ทำไปเรื่อยๆ ที่สำคัญห้ามท้อค่ะทุกคนค่ะ บางคนบอกแม่ทำมา สี่ห้า เดือนแล้วเนี่ย ทำไมมันยังไม่ผ่านอีก ไม่ท้อได้ยังไง แม่จ๋าบอกเลยว่าอะไรที่มันได้มาแบบยาก นั่นแหละ คือความภาคภูมิใจของเรา เฮ้ย ฉันทำได้ยังไงวะ ป๊าดโถ เพิ่นเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดได้ตัวนี่ ในที่สุดก็มีมื้อนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จอยู่นั่นจ้า แล้วถ้ายอดวิวเฮาน้อยล่ะ เฮ็ดจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใดดี มันสิได้นำเพิ่นบ่เรียวเนี่ย จำไว้ว่ายอดวิวน้อยหลายๆคลิปมันรวมกันแล้วมันก็คือยอดวิวหลายค่ะทุกคนค่ะ เฮ็ดต่อไปค่ะ มันสิมีดอกจักมื้อหนึ่ง มื้อที่เฮาประสบความสำเร็จ บ่ต้องแคร์ว่ายอดวิวสิน้อยสิหลาย ลงไปเลยค่ะ ขอแค่ว่าบ่ผิดกฎเท่านั้นพอจ้า เฮาสิรู้ได้จั่งใดว่าอิหยังผิดกฎบ่ผิดกฎ แม่ไปศึกษาจ้ะ เรามีอินเทอร์เน็ตไว้เพื่อศึกษานะคะ บอกเลยว่าการศึกษาค่ะ เป็นสิ่งที่ดี ไปหาศึกษา ไปหาเสิร์ชเบิ่ง ไปหาค้นเบิ่ง อย่าทำผิดกฎนะคะทุกคนค่ะ